สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะ รวมทั้งสี่นอยงวดประจำวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนเลยเนาะของวันที่ห้านะคะพี่ๆจ๋า อ่ะซึ่งวันที่ห้าแอดให้เด่นที่เจ็ดกับเก้าไปนะคะเด่นที่เจ็ดกับเก้าเนาะผลในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจออกเก้า เจ็ด สองดูเด่นที่เจ็ดมาแต่เจ็ด สองแอดก็ไม่มีนะคะตารางตัวเด่นของเราก็มาแค่เก้ากับเจ็ดนะคะสองไม่มีนะคะหลุดไปส่วนล่างศูนย์ แปดตารางตัวเด่นแปดมาแต่ศูนย์ แปดแอดก็ไม่มีเช่นกันนะคะในรอบพิเศษศูนย์ สอง สี่นะคะสอง สี่ไม่มีมาเฉพาะสี่ตัวเดียวล่างห้า ห้ายิ่งหลุดไปเลยนะคะในรอบปกตินะคะห้า สอง หนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าเด่นที่หนึ่งมาหนึ่ง สองแอดก็ไม่มีนะคะวันนี้ก็หลุดนะคะ ล่างสี่ศูนย์ตารางตัวเด่นสี่มาส่วนในรอบ วี ไอ พี แปด หก ห้าล่างเจ็ด เจ็ด หก ห้าแอดก็หลุดไปมาเฉพาะเจ็ด เจ็ดในรอบ วี ไอ พี ล่างนะคะวันนี้ก็มาคู่เดียวนะคะต้องกราบขอโทษขออภัย พี่ พี เอฟ ซี ด้วยเนาะอ่ะแนวทางการคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะมาคู่เดียวนะคะตามต่อกันของวันที่หกเลยแล้วกันนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะใครชอบชุดตารางตามตารางใครชอบชุดใบเขียวโค้งสุดท้ายตามได้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเลยสำหรับในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่เจ็ด สี่ เก้านะคะเก้าหรือหกเนาะ แล้วก็อ่า เดี๋ยวนะ สาม หนึ่ง แปดนะคะสำหรับเด่นสุดของแอดนะคะเด่นสุดก็คือเด่นไปที่สี่แล้วก็เจ็ด เด่นไปที่สี่แล้วก็เจ็ด สี่มีตัวไหนกันบ้างมาดูกันสำหรับสี่ที่แอดให้ไปนะคะแอดมีสี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะคะใครไม่ชอบจับในตารางได้นะคะพี่ๆจ๋าสามตัวก็เช่นกันเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอ่าเด่นที่เจ็ดกันบ้างเด่นที่เจ็ดแอดให้ไปที่เจ็ด หนึ่งนะคะ เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ดเก้านะคะพี่ๆจ๋าอันนี้เลขเจ็ดเด้อ ดูตัวเลขแอด ง่วงเหงาหาวนอนไปตามแอดแล้วตัวเลข อ่ะทีนี้ชุดกันนะคะแอดให้กันไปที่หก กันไปที่หกแอดมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองแล้วก็หกสี่นะคะทีนี้มาดูตัวที่แอดเน้นกัน อุ้ยแนวทางตัวเลขวันนี้ไปคนละทางเลยนะคะ ไม่เป็นระเบียบต้องกราบขอโทษขออภัย พี่ พี เอฟ ซี ด้วยเนาะอ่ะมาตัวดูตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่สี่สาม เน้นไปที่สี่สาม สี่แปด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ หกศูนย์แล้วก็หกหนึ่งสำหรับท่านที่ไม่ชอบหกก็กลับหัวเป็นเก้าแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเจ็ดหกนะคะ อ่ะจดแอดกลับให้อันเดียวเนาะลองนั้นกลับเองนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแอดก็ขอขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ